เปิด 3 ปีนักษัตรดีที่สุด ปี 2568 เตรียมรับทรัพย์ร่ำรวย ปีนักษัตรใดต้องระวัง ในแต่ละปีดวงของเรามีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนทั้งในทางที่ดีและในทางที่ต้องระมัดระวังค่ะ เปิดดวงชะตารับปีใหม่ ซินแสเป็นหนึ่ง เปิด 3 นักษัตรใดปี 2568 ดีที่สุด งาน ความรัก สุขภาพ ในรายการสนามข่าวเจ็ดสีดังนี้ค่ะ 3 ปีนักษัตรที่ปังเรื่องดวงการงานได้แก่ ปีจอ มีโอกาสได้รับงานปัง ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ ที่สำคัญเตรียมรับทรัพย์ร่ำรวย ปีวอก การงานราบรื่นมีโอกาสปรับตำแหน่ง ปีมะเมีย งานดีมีคน support มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลงทุน 3 ปีนักษัตรดวงดีความรักได้แก่ ปีเถาะ สวีทมาก คลั่งรัก มีคนสนับสนุน ปีมะเสง มีข่าวดีเรื่องความรัก ใครรอคอยการแต่งงาน การสมหวังเรื่องลูก มีโอกาสสมความปรารถนา ปีกุล ความรักพร้อมความเข้าใจในปีกุล ปีกุลเสริมเรื่องความรัก ความรักเสริมคุณ 3 ปีนักษัตรโชคดีเรื่องสุขภาพ ปีมะเสงดีวันดีคืนเรื่องสุขภาพ ปีระกา มีโอกาสกลับมารักตัวเอง เสริมสุขภาพที่ดี ปีจอ มีวินัยสุขภาพดี ที่สำคัญเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นเรื่องดี ส่วนปีนักษัตรใดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ซินแสเป็นหนึ่งบอกว่า ปีนั้นมีความรุ่งเรืองแฝงอยู่ต้องระวังได้แก่ ปีมะเสง เมื่อขาขึ้นย่อมมีคนไม่ชอบ ทำอะไรอย่าให้คนหมั่นไส้ ทำอะไรนิ่งๆ เขาบอกรวยใต้น้ำขึ้นใต้น้ำดีที่สุด สำหรับคนปีมะเสง ปีกุลอย่าขี้เกียจจะพังทันที ปีชวด รุ่งเรืองขึ้นบริวารจะมีปัญหา จะขัดสนบริวารต้องอดทน สู้ต่อไป เดี๋ยวบริวารที่ดีก็จะมา ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ